J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเราจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูเมย์มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลย
นิทานเรื่อง กุ๋งกิ่งรักหนังสือ เรื่องโดยมนฤดีทองกอย ภาพนะคะ ชาตรีศรีพลแผ้ว กุ๋งกิ่งตัวกลมแก้มใส ยิ้มกว้างทีไรเห็นฟันทุกซี่ กุ๋งกิ่งซุกซนเริงร่า หัวเราะฮ่าฮ่า เล่นสนุกทุกที อากุ๋งกิ่งปั่นจักรยาน มีใครไปด้วยคะเนี่ย อามีน้องหมาวิ่งตาม แล้วก็มีพี่กระต่ายอยู่ ตรงข้างท้ายของกุ๋งกิ่งด้วย กุ๋งกิ่งชอบร้องชอบเต้น บางครั้งก็เล่นเกมดูทีวี ทั้งวันเฝ้าดูหน้าจอ นั่งอ้าปากหวอ โอ้โห สนุกดี แต่พอให้อ่านหนังสือ กุ๋งกิ่งตาปือ หลับดีกว่า ขอกฟี ตัวหนังสือเยอะแยะมากมาย กุ๋งกิ่งตาลาย ไม่อยากอ่านทุกที เออไหนเด็กๆคนไหนไม่ชอบอ่านหนังสือแบบ กุ๋งกิ่งบ้างคะ ถึงวันเกิด กุ๋งกิ่งดีใจ ของขวัญชิ้นใหม่ จากคุณแม่แสนดี พอแกะดู รู้ว่าเป็นหนังสือ กุ๋งกิ่งร้องฮือ ไม่อยากได้เลยนี่ แม่บอก หนังสือสนุกนะลูกจ๋า กุ๋งกิ่งทำท่า ไม่รู้ไม่ชี้ คืนนั้นฝันเห็นหนังสือเล่มใหญ่ ตัวอักษรวิ่งไล่ หนีเร็วหนีหนี วันหนึ่งไปหาเพื่อนที่บ้าน เห็นเพื่อนนั่งอ่านนิทานสนุกดี กุ๋งกิ่งชอบอกชอบใจ กลับบ้านเร็วไว แกะของขวัญทันที ว้าว โอ้โห หนังสือแสนสวย มีรูปสัตว์ด้วย เหล่าแมลงใจดี กุ๋งกิ่งรีบเปิดอ่านดู อ่าฮ่าอูฮู นิทานสนุกดี กุ๋งกิ่งอ่านหนังสือทั้งวัน นิทานสุขสันต์ หลับสบายฝันดี ฝันเห็นเพื่อนสัตว์มากมาย เจ้าหญิงเจ้าชาย เล่นกันเต็มที่ คุณแม่ชวนไปซื้อหนังสือใหม่ กุ๋งกิ่งดีใจ ยิ้มสดใสทันที ร้านหนังสือมีนิทานหลากหลาย สนุกถูกใจ รูปสวยดีดี กุ๋งกิ่งมีหนังสือมากมาย อ่านแล้วสุขใจ อ่านได้อ่านดี อ่านหนังสือช่างแสนสนุก อ่านแล้วมีความสุข ทุกทีทุกที มาล้อมวงอ่านหนังสือด้วยกัน แลกเปลี่ยนแบ่งปัน รักใคร่สามัคคี อ่านหนังสือแล้วสนุกจริงๆ รู้ไหมกุ๋งกิ่ง รักหนังสือจังเลย อ่า นิทานของคุณครูเมย์ก็จบแล้วนะคะ อ่า เด็กๆไหนดูสิคะว่ากุ๋งกิ่งเนี่ย เขาทำไมถึงไม่ชอบอ่านหนังสือนะ แล้วเด็กๆชอบอ่านหนังสือกันหรือเปล่า เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ อ่านหนังสือให้เด็กๆฟังทุกๆวันนะคะ อ่า หลังจากฟังนิทานกุ๋งกิ่งรักหนังสือไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูเมย์จะพาไปเรียนรู้บุคคลที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะคะ ว่ามีใครบ้าง บุคคลในโรงเรียนเรานะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือคุณครูนะคะ คุณครูนะคะจะมีหน้าที่ดูแลเด็กๆนะคะ แล้วก็สอนหนังสือเด็กๆ ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะมีหน้าที่มาโรงเรียน มาเรียนหนังสือ เด็กๆก็จะได้ความรู้ ได้เจอเพื่อนๆอีกมากมายเลย แล้วก็จะมีแม่ครัว แม่ครัวนะคะก็จะมีหน้าที่ทำอาหารให้เด็กๆได้รับประทานนะคะ มีทั้งผักและผลไม้ สร้างสรรค์เมนูให้เด็กๆได้รับประทานกันอย่างอร็ดอร่อย แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงด้วยนะคะ พี่เลี้ยงนะคะก็จะมีหน้าที่ดูแลเด็กๆนะคะ จัดเตรียมของในห้องเรียนอย่างเช่นอุปกรณ์การเรียน หรือจะเป็นการปูที่นอน หรือจะเป็นการเตรียมขวดนม หรือทำความสะอาดต่างๆในห้องเรียนนะคะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องเรียนต่างๆในโรงเรียนของเรานะคะ ห้องแรกเลยนะคะก็คือห้องเรียนของเรานั่นเองนะคะ ห้องเรียนของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยโต๊ะ เก้าอี้ กระดานดำนะคะ เพื่อเอาไว้ให้เด็กๆนะคะ เรียนหนังสือกับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะก็คือจะให้เด็กๆนะคะ เอาไว้เข้าห้องน้ำหรือว่าอาบน้ำนะคะ เมื่อเด็กๆฉี่หรือว่าอึนั่นเอง เราก็ต้องทำความสะอาดร่างกาย โดยเราก็ทำความสะอาดร่างกายในห้องน้ำนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโรงอาหารนะคะ โรงอาหารนะคะมีเอาไว้สำหรับ เอ่อทานอาหารนะคะ ในเวลากลางวันหรือตอนเช้านั่นเองนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆนั่งรับประทานอาหารกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องคอมนะคะ ห้องคอมนะคะก็คือเป็นห้องที่เรียนคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มากมายเลย มีทั้งหน้าจอ ซี พี ยู คีย์บอร์ด เมาส์เต็มไปหมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำนะคะ มีเอาไว้สำหรับทำอะไรเอ่ยเด็กๆคะ อ่า สระว่ายน้ำนะคะ เราเอาไว้สำหรับเรียนว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ห้องพยาบาลนะคะ คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ เมื่อเด็กๆไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อนที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆก็สามารถมานอนพักร่างกายที่โรงเรียนได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นสำหรับเด็กอนุบาลขนาดใหญ่นะคะ ลานกิจกรรม outdoor ที่ลื่นร่มท่ามกลางต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ สนามเด็กเล่นเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางด้านร่างกายกล้ามเนื้อจิตใจและอารมณ์ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องโรงเรียนของเรากันไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะคุณครูเมย์มีการบ้านท้ายคลิปมาฝากนะคะ การบ้านวันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ คุณครูเมย์นะคะจะให้นักเรียนระบายสีโรงเรียนของเราให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมส่งรูปภาพน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูเมย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ